ยิ้มไหว้ทักทาย ทุกท่านนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหามาแปลกนะครับ กล่าวคำว่า ยิ้มไหว้ทักทายทุกท่านนะครับ ยิ้มให้กับ สมาชิกทุกท่าน แล้วก็ไหว้ สมาชิกทุกท่านแล้วก็ ทักทาย สมาชิกทุกท่านนะครับ ยิ้มไหว้ทักทายยาม เจอกันนะครับ เนื่องจากว่า คำพูดเวิร์ดที่เคยพูดมาปีเศษๆสวัสดีครับ ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับนี่ มีคนทักท้วง มีคน ยกมือประท้วง พ่อใหญ่มหา หยุดได้ไหมคำนี้ มันไม่ใช่มันแบบ ไม่ใช่นะมันไม่เหมือนนะมันแบบ ดูแล้วมันไม่ใช่ท่านว่าอย่างนั้น <laughs> มีสมาชิกทักท้วงนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับพ่อใหญ่มหาก็ คือจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้เพราะว่าเป็นการพูดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การกล่าวคำสวัสดีเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับ อาวุโสพันเตนะ คือ เราเป็นผู้น้อยเราก็ต้องสวัสดี ผู้ใหญ่ ก่อนกล่าว ทักทายท่านก่อน นะครับถือว่าเรา ให้เกียรติเราเคารพ นะเรียกว่าอาวุโสพันเตว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แล้วก็การกล่าวสิ่งเหล่านี้ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน การศึกษาการเลี้ยงดูการอบรม มาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พ่อใหญ่มหาก็ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ว่าเห็นท่าน ทักท้วงมาก็เป็นการดีนะเราก็ฟังไว้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนด้วยนะ <laughs> พ่อใหญ่มหา ก็กล่าวคำนี้มาเป็นปีแล้วนะ เพื่อน FC ท่านนี้ท่านสังเกตจริง ท่านแสดงว่าท่านติดตามทุกคลิปจริงนะ <laughs> ก็ถือว่าโอกาสนี้เปลี่ยนเลยนะครับ เลยเปลี่ยนเป็นเวิร์ดว่ายิ้มไหว้ทักทายก็แล้วกันนะครับ ถือว่าสบายๆนะครับเราเป็น ช่องมหาส่องพระบ้านนะเพื่อนๆส่องพระแบบบ้านๆนะครับ มีสมาชิก ท่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้คงเห็นเงียบแล้วนะครับไม่ได้คอมเมนต์มา1อาทิตย์แล้วเพราะว่าพ่อใหญ่มหานี้ ได้ อบรมแล้วก็ ปิดกั้นการมองเห็นไปแล้วนะแต่ว่าท่านก็เห็นอยู่นะ ท่านเห็นคลิปอยู่แต่ว่าท่านไม่สามารถ แสดงความคิดเห็นได้นะเพราะว่า คำพูดของท่าน นะถ้อยคำของท่าน เหมือนเก็บกดเหมือน เป็นคนที่ขาดความอบอุ่นนะเหมือนคนที่แบบ ขาดการเลี้ยงดูการอบรมพร่ำสอน เหมือนเป็นศิษย์ที่ไม่มีครูนะครับ เรา ไปดูคลิปของครูบาอาจารย์ของใครก็ตามหรือการแสดงออกของใครก็ตามเนี่ย คนหมู่มากเนี่ยเมื่อเราไม่ถูกใจไม่ชอบใจ เราก็ไม่ต้องดูเราก็ไม่ต้อง ใส่ใจหรือเราจะดูเราก็ไม่ต้องไปแสดง กิริยาที่ก้าวร้าวนะ ถ้อยคำที่หยาบคาย ถูกไหมครับเพื่อนๆ FC ครูบาอาจารย์แอดมินหลายช่องท่านก็ทำเราดูแล้วไม่ถูกใจไม่พอใจ ไม่เห็นด้วยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแสดงถ้อยคำไปหรือจะแสดงถ้อยคำไปเราก็ไม่จำเป็นจะต้องหยาบคาย ถูกต้องไหมครับแต่ว่าท่าน Samsung Galaxy นี้ หยาบคายนะ พ่อใหญ่มหาก็ ในฐานะที่เป็นครูอาจารย์ก็อบรมพร่ำสอนไปแล้วก็ ปิดกั้นการแสดง ความคิดเห็นไปนะครับ นะ ก็นี่แหละครับสังคม ก็เป็นแบบนี้แหละ นะครับ เรามาดูองค์นี้นะเพื่อนๆเป็นองค์ช้างเผือกของพ่อใหญ่มหาองค์นี้พ่อใหญ่มหาเอาน้ำร้อนใส่แก้วมาแล้วก็ อาราธนาท่านลงไปในน้ำร้อนเนี่ยฟองอากาศขึ้นเต็มเลยนะเพื่อนๆนะฟองอากาศขึ้นเต็มเลย ครูบาอาจารย์สมัยก่อนถึงกับต้มน้ำนะ ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาท่านต้มดูเลย นะแต่พ่อใหญ่มหาไม่ถึงกับต้มหรอกครับก็เอาน้ำร้อนใส่แก้วมาแล้วก็ดูฟองอากาศ หรือหนักเข้าก็เจาะดูแล้วก็เอาขมิ้นลงเลยทีเดียว หรือไม่งั้นก็เอาน้ำยามา ลองดูเลย ใครไม่มีน้ำยาก็น้ำส้มสายชูในครัวนี่แหละมาทดลองเลยก็มีนะก็อยู่ที่ว่าการทดลองของแต่ละท่านเป็นยังไงแต่องค์เนี้ย เพื่อนๆดูนะครับ พระยมหานี้ทดลองด้วย น้ำอุ่นๆแล้วก็เอาท่านลงฟองอากาศขึ้นมาเป็นสายลุงนะเหมือนนิ้วมือเลยนะผุดขึ้นมาเต็มเลย ดันขึ้นมาเป็นสายเลยนะองค์นี้ แล้วก็เราดูพระอุระหรือหน้าอกนี่ผึ่งผายนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะได้เห็นตอนที่เราเอาเข้ากล้องขยายนะดูเนื้อใกล้ๆเป็นปูนเปลือกหอยสุกนะเพื่อนๆเนี่ยมือขวาทาบมือซ้ายนะเพื่อนๆมือขวาของท่านซ้ายของเราตรงนี้นะครับนี่จะอวบใหญ่ทาบลง นะแล้วก็ฐานสิงเนี่ย รอยปีแยกเห็นขาสิงเล็กน้อยฐานหมอนรองสิงก็มีร่องตรงกลางเพื่อนๆนะครับ มีหูข้างเดียว ด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างพระแท้ก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ เป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเป็นรูพุนเลยนะ เป็นรูพุนเลยนะเพื่อนๆด้านหลังเนี่ย รูเล็กรูน้อยผุดขึ้นเต็มเลยนะครับนะทุกด้าน นี่คือให้เพื่อนๆได้ดูว่าองค์เต็มท่านเป็นอย่างนี้นะ องค์เต็มท่านเนี่ย นะ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ย เราก็อย่าลืมดูปริศนาในธรรมของเจ้าพระคุณสมเด็จด้วยนะเพื่อนๆเราอย่าตีว่า พระนี้แท้ต้องขายได้มีเงินมีทอง10 ล้าน20 ล้านตั้งเนื้อตั้งตัวนี่คือ บุคคลที่แสดงความคิดเห็นมาพระมหาก็ได้บอกไปนะ ถ้าเรามองพระสมเด็จเพียงแค่ว่าเป็นทรัพย์สิน ซื้อมาแล้วก็ขายไปอ่ะจิตใจท่านก็จะอยู่แค่นั้นนะ จิตใจท่านก็จะอยู่แบบนั้นนะ นี่คือปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านให้เรา ศีลสมาธิปัญญานะสามฐานนี้นะเพื่อนๆศีลเนี่ย ศีลแปลว่าปกตินะศีลเป็นภาษาบาลีนะเพื่อนๆแปลว่าปกติ เราเป็นกระหัตญาติโยมแล้วก็ ใครเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครูอาจารย์ทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนแล้วก็ทำหน้าที่ของเราคือเราปกติอ่ะแสดงว่าเรามีศีลนะเพื่อนๆสมาธิเนี่ยท่านมีอาชีพอะไรท่านก็ทำไปตามนั้นทำอาชีพของตนนั้นดี ไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันไม่ก่อความวุ่นวายให้กับครอบครัวสถาบันประเทศชาติแล้วก็สังคมที่เราอยู่บริษัทที่เราทำงานอย่างเงี้ย ศีลสมาธิก็ สมาธิจดจ่อนะจดจ่อ กับงานกับหน้าที่กับตำแหน่งที่ตัวเองมีอ่ะศีลสมาธิเมื่อท่านมีศีลสมาธิอย่างเงี้ยท่านก็เป็นพุทธะนี่คือพุทธะนะ พระพุทธรูปนี่คือพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง นะ เราต้องเข้าถึงปริศนาธรรมที่ท่านคิดอย่างนั้นแล้วก็ เนี่ยซุ้มระฆังเนี่ยซุ้มเรือนแก้วเนี่ย ซุ้มเรือนแก้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ 84,000 พระธรรมขันธ์ที่ปกป้องนะที่ปกป้องใครก็ตามอ่ะ ที่มีศีลสมาธิปัญญาแล้วก็พุทธะเนี่ยพุทธะเนี่ยมีได้ทุกคนนะเพื่อนๆเป็นกลางๆนะเป็นคำกลางๆนะ ใครก็ตามนะที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่ตรัสรู้ธรรมเห็นธรรมมีดวงตาเห็นธรรมก็เป็นพุทธะได้นะ เนี่ย นี่คือ 84,000 พระธรรมขันธ์คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเรา ส่วนสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ย ในสมัยก่อนนี่ สมเด็จโตท่านก็สร้างนะพระสามเหลี่ยมพระห้าเหลี่ยมพระกลมๆท่านก็สร้าง แต่มาล่าสุดท่านก็สร้างเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าหลังจากท่านได้คาถาชินบัญชรมาเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นคนมาบอกท้าวเวสสุวรรณก็เป็นหนึ่งเทวดาชั้นแรก เนี่ยทางด้านทิศเหนือท้าวเวสสุวรรณปกครองดูแลทางด้านทิศตะวันออกนั่นคือท้าวทัตตรสนะเป็นผู้ปกครองดูแลทัตตรสท่านก็ดูแลคนทันคุมพันวิทยาธรนะ ส่วนทางด้านทิศตะวัน ทิศตะวันตกเนี่ยทิศตะวันตกนะก็มีท้าววิรูปักษ์วิรูปักษ์ก็คือพวกนาคพญานาคดูแลนะสัตว์ที่ไปด้วยอกสัตว์ที่มีเกล็ดไปด้วยอก ส่วนทางด้านทิศใต้นะ ที่ใต้ก็มีท้าววิรุฬหกนะ วิรุฬหกก็คือพวกครุฑพญาครุฑเนี่ยสัตว์ที่ไปด้วยปีกอ่ะมีกระดูกคมปีกคมอ่ะเพื่อนๆนะเป็นผู้ดูแล นี่คือปริศนาธรรมที่ท่านให้กับพวกเราไว้ แล้วก็ให้เข้าถึงธรรมอย่างนั้นนี่คือด้านหลัง ด้านข้างเดี๋ยวเราลองมาดูว่า เมื่อเราเห็นแบบนี้ ดูใกล้ๆหน้าตาผิวพรรณท่านจะเป็นยังไงนะให้เราดูไปพร้อมกันนะเพื่อนๆเพื่อจะมาหากล้องก็ไม่แพงหรอกครับไม่ถึงหมื่นนะกล้องเนี้ยกล้องขยายเนี่ย ไม่ถึงหมื่นนะเพื่อนๆแบบบ้านๆนะตัวเองก็ ว่างก็ทำไม่ได้ว่างก็ไม่ได้ทำนะ หลังจาก กลับจากมหาลัยมาว่างๆไม่เหนื่อยก็นี่แหละครับก็มา ส่องพระสมเด็จกับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อด้านในเห็นไหมครับ เนื้อด้านใน ฉ่ำเนาะเนื้อฉ่ำเนาะเนี่ยเราเห็นก้อนผงพุทธคุณนะ พุทธคุณเนี่ยเหลืองๆนี่ดินสอพองเหลือง เนี่ยมีหูข้างเดียวลำไรเพื่อนๆดูพระอุระท่าน ดูเนื้อดูสีสันดูวรรณะเป็นปูนเปลือกหอยสุกลักษณะเหมือนกับ คราบแป้งโรยพิมพ์ติดอยู่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยมือขวาทาบมือซ้าย ซ้ายด้านเราขวาของท่านเห็นไหมครับทาบลงเนี่ยมือศอกนี่เขย่งนิดนึงนะเนี่ยเหมือนกับทาบลงนะเพื่อนเห็นไหมครับเหมือนกับเรานั่งสมาธิอ่ะนะ เนี่ยปลายพระบาท ถ้าเราวัดปลายพระบาทดูนะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คือตรงกับมุมข้อศอกที่หักลงอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์หลายท่านท่านสังเกตนะตรงกัน นะ เพื่อนๆ ก็ดูความเป็นธรรมชาติเราเห็นเส้นเลือนลางเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับ ดูเขาไม่ตึงนะนี่เขาขยับ เขาย่นเขายู่ยี่เห็นไหม อย่างเงี้ยคือความเป็นธรรมชาตินะ ไม่มีที่ไหนก็ทำกันได้นะจะตกแต่งอะไรก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยนอกจากฝีมือธรรมชาติ นะเพื่อนๆดูนะเนี่ย แต่ละฐานเห็นไหมครับ เนี่ยรอยยุบรอยปรินะ รอยยุบรอยปริออก เพื่อนๆไม่ต้องพลาดนะวันนี้พ่อใหญ่มหาจะเอาพระสมเด็จที่มีวรรณะอย่างเงี้ย วรรณะสีแบบ สี หลากหลายสีนะเพื่อนๆพระวรรณะเนี่ย ครูตรีมวายบอกว่ามีตั้ง16 17 สี บางทีก็เกือบ20 สีนะเพื่อนๆ20 สีสีก็คือวรรณะเป็นภาษาบาลี ก็คือวรรณะนั่นเองนะ หลากหลายนะเราอย่าไปคิดว่าสมเด็จจะมีวรรณะเดียวสีเดียวนะเพื่อนๆสีน้ำนมอย่างเงี้ยสีน้ำนมสีจำปีอ่ะสีงาช้างอย่างองค์นี้สีงาช้างเห็นไหมสีงาช้าง สีดินดิบสีน้ำข้าวอย่างเงี้ยสีก้านมะลิแห้งอ่ะเพื่อนๆสีขี้เถ้าสีลานสีมะกอกสุก สีเมล็ดพิกุลสีช็อกโกแลตอ่อนๆสีพิกุลแห้งสีมันปูสีช็อกโกแลต สี เรียกว่าสีแตกลายไข่นกประหลอดนะสีมะกอกสุกอย่างเงี้ยสีเหลืองขมิ้นสีเหลืองมันปูอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ สมเด็จเนี่ยมีหลากหลายเพราะว่าเนื้อมวลสารท่านสร้างต่างกรรมต่างวาระไม่ใช่มีสีเดียวนะ ไอ้พวกเซียนบอกว่ามีสีเดียวไม่จริงอ่ะเพื่อนๆอย่าไปเชื่อเพราะว่า มีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์อ่ะท่านสร้างต่างกรรมต่างวาระแล้วต่างกรรมต่างวาระก็มีการมวลสารผสมลงมวลสารเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วสีจึงแตกต่างกันนะ เอาเราคิดอย่างนั้นเพราะอย่ามาหาพูดมาเยอะแล้วนะจะไม่พูดซ้ำนะ คนที่คอมเมนต์มาแบบไม่รู้เรื่องก็ระวังนะ อย่าให้เหมือนกับแก่กะโหลกกะลาเหมือนกับ Samsung Galaxy นะ <laughs> ลักษณะคำพูดของแกคงเกิดในยุค 90 เหมือนพ่อใหญ่มหานี่แหละนะ แต่ว่าเป็นคนที่ขาดความอบอุ่น <laughs> เป็นคนมีปมด้อยลักษณะการพูดของเขาเป็นคนมีปมด้อยเป็นคนที่แบบ น้ำที่แบบเต็มแก้วอะ เทไปมันก็ล้นออก เนี่ยเพื่อนๆดูซุ้มระฆังอวบใหญ่นะซุ้มแต่ละคำแต่ละจุดแต่ละช่วงเพื่อนๆดูสิครับดูอย่างเงี้ย ไม่มีจุดไหนที่แบบลักษณะที่เหมือนกันเลยนะ แล้วก็มาดูด้านหลัง เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูนะ เป็นลักษณะเหมือนกับ เรียกว่ารอยหนอนด้นอะอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูพื้นเขา เนี่ยอันนี้ก้อนผงพุทธคุณชัดๆเลยเห็นกันจ่าๆนี่ก้อนผงพุทธคุณนะ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณบางทีก็เรียกดินสอพองอ่ะ แป้งดินสอพองอ่ะนะแป้งดินสอพอง เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ก้อนผงพุทธคุณนี่ขาวเล็กๆจุดๆ เพื่อนๆดูพื้นดูผิว เขานี่ไม่เหมือนกันหรอกครับเป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูความงามของท่านนะ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกแล้วเรามาดูด้านข้างกันนะ มาดูด้านข้างกัน เนี่ยด้านข้างป่าจากด้านหน้าไปด้านหลังนะ เนี่ยดูนี่คือเม็ดแดง เม็ดแดงนี่ก็คือก้อนผงพุทธคุณ ด้านข้างก็สำคัญนะเพื่อนๆต้องดูด้านข้างเลยนะดูพระสมเด็จเราจะไปดูแต่ด้านหน้าด้านหลังอย่างเดียวนะต้องดูด้านข้างนะ ทุกอย่างต้องเป็นธรรมชาติองค์ประกอบของเขาต้องธรรมชาตินะ อย่าดูแต่ด้านหน้าแล้วก็ต้องดูด้านหลังด้านข้างเนี่ยดูเม็ดแดงก่อนนะ เห็นไหมเพื่อนๆแล้ว เป็นธรรมชาติไหมอย่างเงี้ยนี่คือความเป็นธรรมชาติของเขานะ นี่คือ เม็ดดำเม็ดเหล็กไหลไฟดำเพื่อนอย่างเงี้ย นี่คือเม็ดเหล็กไหลไฟดำนะ โอ้โหแบบ ดูแล้วขนลุกขนพองนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย แคล้วคลาดรอดปลอดภัยอ่ะนะ แต่ก็อย่างว่านะเพื่อนๆ <laughs> ดูเม็ดพระธาตุครับ มีพระสมเด็จแท้ๆอยู่ในคออยู่ในปากนะ รถคนพรุนไปด้วยรูปืนลูกปืนเนี่ยก็มี นั่งเครื่องบินอยู่ดีๆตกลงมาตายก็มีนะมีสมเด็จที่คอ ก็ยังว่าเลยครับนะ ถึงคราวที่จะ ดับขันถึงคราวที่จะสิ้นชีพเนี่ย อะไรก็ช่วยไม่ได้อย่างว่าแหละเพื่อนๆ แต่การที่เรามีพระสมเด็จอยู่เราก็รักษาศีลสมาธิปัญญาให้ดีนะ เห็นไหมครับเนี่ยก้อนผงพุทธคุณนะฉ่ำเลยทีเดียวเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ความงามของท่าน นี่คือด้านข้างนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ